สวัสดีค่ะ อีเวนต์โพชั่นพารวยนะคะสำหรับวันนี้ก็มันเปิดมาวันที่สามแล้วนะคะ ซึ่งก็คือส่วนของส่งออกไปต่างประเทศเออไม่ใช่สิ ส่งออกต่างประเทศนะ ดูเหมือนจะมีนักธุรกิจจากต่างแดนมาที่ร้านของเรา เราสามารถกดไปยัง quest ได้เลยค่ะ ทีนี้อ่าเอออันล่างนี่ยังไม่ได้ทำ <laughs> ไม่เป็นไรคุณ แต่ทีนี้ถ้าเล่นอันบนถ้าคุณเล่นในส่วนของบริหารน่าจะได้รางวัลด้วยนะ เหมือนมีอยู่วันนึงเราเล่นแล้วก็มาเก็บรางวัลไปครบเลยค่ะ ทีนี้อันนี้คือส่วนของการแปรธาตุและประกอบกิจการบทที่สามส่งออก ต่างประเทศนะคะ ต้องรออีกสองวันนะคะ ดูเหมือนจะมีนักธุรกิจจากต่างแดนมาที่ร้านของเรา ก่อนอื่นงั้นเราก็รอเลยค่ะ คือในเกมอย่างอันนี้อ่ะอันนี้จะได้เห็นกันชัดๆเนาะ ตอนนี้เราจะเป็น เจ็ดโมงห้าสิบสี่ เนาะ เจ็ดโมงเช้า คุณหมุนไปผ่านเที่ยงคืน เที่ยงคืนอยู่ข้างล่างนี้ครับ ก็จะมันจะขึ้นว่าเห็นข้างล่างนี้ไหม มันจะขึ้นเป็นวันพรุ่งนี้ตรงนี้เนาะ ก็หมุนไปอีก <laughs> เป็นวันมะรืนจ้า แล้วก็มาตอนเช้าก็ได้เพื่อที่จะได้แบบเหตุการณ์เริ่มตอนเช้าเนาะ แล้วก็กดยืนยันไปเลยครับ แล้วก็รอนะครับ รอเลยจ้า <laughs> หมุนไปยาวๆนะคะ ตึงๆมาแล้วครับ ตรงนี้พอถึง quest ก็จะขึ้นมาทางด้านซ้ายบนนะคะใต้ minimap นี่แหละ กลับไปที่ร้านนะคะ กดติดตามก็ได้หรือว่า อันนี้เรากด map เปิดมาแล้วก็ teleport ไปเลยค่ะ teleport มาแล้วก็จะเข้า quest หลังจากผ่านไปช่วงนึงขนาดของร้านก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็ได้อ่านไม่ทันอีกแล้วคุณ
他の国から商人が来たみたいだ。見に行ってみようぜ。
ดูเหมือนจะมีนักธุรกิจจากประเทศอื่นมาด้วยนะ เราไปดูกันเถอะ ได้เลยไปม่อน โพชั่นพารวยอันนี้เป็นรอบที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ แล้วก็เป็น quest เอ่อเริ่มเลย ซึ่งอันนี้เดี๋ยว part นี้ก็จะเป็นในส่วนของคุย quest อย่างเดียวนะคะ แล้วก็ เราจะตัดไปเป็นส่วนของเล่นบริหารธุรกิจนะคุณ โอ้โห ตรงนี้มัน <laughs> เราเคย เราเพิ่งมาถ่ายรูปเมื่อวานนี้ <laughs> แต่ว่าเกิดโดนเก็บไปเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ส่วนต่อขยายเพิ่มเติมมาอาเตอร์เฟนะคะ น่าจะเป็นคนซูเมรุเป็นคนค้าขายพเนจรนะครับ
こんにちは。
มาเลย こんにちは
スメールから来た旅商人のアテフェだよ。
ฉันชื่อเอเทอร์เฟ
お会いできてすっごく光栄。
แม่ค้าพเนจรจากซูเมรุยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
え、そんなに遠くから来てくれたのか。
โอ้ นี่มาไกลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ว่าแต่ร้านของเราก็ดังขนาดนี้โดยไม่ทันรู้ตัวเลยนะเนี่ย
いつの間にかオイラたちのお店ってこんなに有名になってたんだな。
ก็ต้องขอบคุณไปม่อนแล้วก็ความพยายามในช่วงนี้ได้รับผลตอบแทนแล้วล่ะ ว
確かに最近
ิ ช่วงนี้นะมีพ่อค้าแม่ค้าที่มีข้อมูลกว้างขวางได้ยินเรื่องโพชั่นเล่นแร่แปรธาตุที่พวกเธอขายมาไม่น้อยเลยล่ะ
君たちが錬金薬を売ってるって話は情報通の商人たちの間じゃ噂になってるよ。こういう珍しい商品に関しては
สินค้าที่พบเห็นได้ไม่บ่อยแบบนี้คนส่วนใหญ่ยังไม่กล้าเสี่ยงหรอกนะ
ほとんどの人がリスクを冒したくないって考える。でも私から
แต่ในความคิดของฉันน่ะ
大儲けしたいならチャンスを逃すわけにはいかない。
ถ้าอยากทำเงินก้อนโตก็ต้องแย่งโอกาสทางธุรกิจมาให้ได้
今、
ถึงตอนนี้คนธรรมดาจะยังไม่ค่อยเข้าใจในโพชั่นเล่นแร่แปรธาตุเท่าไหร่
一般人はまだ錬金薬のことをそんなに知らないけど、営業手段に合わせて販路を広めれば、
แต่ตราบใดที่ให้ความร่วมมือกับการขาย
どんどんモラが入ってくることは間違いないと思うよ。
เมื่อเปิดตลาดแล้วก็จะเป็นแหล่งโมราที่กอบโกยได้ไม่หมดเลยละ
一気に名を上げれば、
ถ้าสร้างชื่อได้แล้วก็ไม่แน่อาจจะเพิ่มราคาขึ้นเป็นสิบเท่า
じゅうばいの値段でも売れるかもしれない。
ฮิฮิ
今回の商売が成功したら、
พองานนี้สำเร็จเสร็จเรียบร้อยก็จะได้พักผ่อนจนถึงสิ้นปีเลยแหละ
今年いっぱいは休めるだろうね。
อุ๊ยสิบเท่า
本気で言ってるのか。
เอาจริงเหรอเนี่ย ฮิฮิตราบใดที่มีคนยอมซื้อไม่ว่าราคาจะสูงแค่ไหนก็ถือว่าสมเหตุสมผลแล้วนะ
誰かが喜んで買ってくれる限りは、どんなに高くても問題ない。それが互いの合意の上ってやつだよ。
อย่างคำพูดที่เขาว่ากันว่า ยินยอมทั้งสองฝ่ายไงล่ะ
その発言、
อุ๊ย คำพูดนี้มันทำให้ไป่ม่อนนึกถึงคนที่มีแต่เรื่องโมราในหัว
ことしかないやつのことを思い出しちゃったぞ。
เอ่อ โดริแน่นอนชัวร์คุณ
えっと、
แต่เออไป่ม่อนว่าในเมื่อคุณมาจากซูเมรุก็คงไม่ได้บังเอิญรู้จักกับคุณโดริหรอก
スメールから来たって言ってたよな。まさか、ドリーと知り合いとかじゃないよな。
ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่แน่นะไป่ม่อน
ドリーって言うと、も
โดริ
しかしてドリー・サングマハウェイ様のこと？
อ๋อ หรือว่าคุณหมายถึงนายท่านโดริ
あの方と知り合いなの？
<laughs> มาเต็มขนาดนี้ <laughs> พวกเธอรู้จักคนใหญ่คนโตขนาดนี้ด้วยเหรอ อ่า เป็นเพื่อน
すごい。私、サングマハウェイ様のファンなの。
<laughs> สุโกยละจ้าสุดยอดไปเลยนายท่านคนนั้นนะเป็นไอดอลของฉันเลยนะ
あの方のビジネスセンスとモラに対する執着は
แนวคิดด้านธุรกิจและความยึดติดที่มีต่อโมราของเขานะเป็นแรงผลักดันให้ฉันมาตลอด
ずっと私の励みになってるんだ。昔、アルカサル・ザライパレスを訪れる機会に恵まれたことがあるけど、
ว่าแต่กระเป๋านี้มีที่ไหนเนี่ยทำไม กระเป๋าเท่จัง ฉันน่ะโชคดีที่ได้เคยไปเยือนวังอาคาซาลาเร
本当に立派で美しい邸宅だったな。
อาคาซาลา อ่านใหม่สิ เอาคาซาซาเรนะคะ ช่างเป็นคฤหาสน์ที่สวยงามและน่าประทับใจจริงๆสักวันหนึ่งฉันก็อยากมีโมราที่มากมายนับไม่ถ้วนเหมือนกับเขาอะนะ
いつか私もあの方みたいに数えきれないほどのモラを手に入れたい。
ฮิฮิ
で
เออ
完全に夢の世界に浸っちゃってるぞ。
คือเขาจมดิ่งอยู่กับความฝันอย่างสมบูรณ์นะแหละ ก็ขอให้สำเร็จนะ แล้วมาคุยเรื่องสำคัญกันเถอะ แอะแฮม
話がそれちゃったね。
พูดออกนอกเรื่องซะแล้วแฮะ
それじゃあ
ถ้างั้นพวกเรามาพูดถึงวิธีสร้างรายได้มากมายไปด้วยกันเถอะนะ
大儲けの方法について話そうか。シンプルな話だよ。
อันที่จริงมันก็ง่ายมากอะฉันจะมาเติมสต็อกกับเธอเป็นระยะ
定期的に仕入れに来るから必要なポーションを作ってくれれば、私がそれを他の場所に売ってきてあげる。
แล้วคุณ อ่าเธอก็ผลิตโพชั่นที่ต้องการ จากนั้นฉันก็จะช่วยเอาไปขายที่อื่นได้ไง
協力してくれるなら
ถ้าตัดสินใจร่วมมือกันก็มาคุยรายละเอียดเกี่ยวกับโพชั่นล็อตนี้กันเถอะ
販売するものについて詳しく話し合おう。
อ่า เดี๋ยว อ่า อันนี้สามารถกดตรวจสอบได้เลยนะคุณ แต่สักครู่นะคะ เดี๋ยวเรากดไว้ค่อยว่ากันทีหลังแป๊บหนึ่งนะ
お金儲けのチャンスは
โอกาสในการทำเงินโผล่มาแค่ชั่วพริบตาเท่านั้นแหละนะ
掴み取らないと一瞬で消えちゃうよ。
อันนี้คือ โอ้ คือถ้าเกิดว่าเราคุยกับเขาเรียบร้อยแล้วก็เป็นการตัดจบ quest เลยนะคะ แต่อ่า ที่เอาออกมานี่ไม่ใช่อะไรหรอกคุณจะ จะขอถ่ายรูปนิดนึง มันต้องมีภาพปกไงล่ะ นี่ไง ซูมเข้าไปประมาณตรงนี้ อ่ะ แบบนี้ละกันคุณ โอเค วันนี้มีภาพปกแล้ว แล้วเขากระพริบตาด้วยเหรอเมื่อกี้นี้ อ่ะ คุณไหนๆเราก็ก่อนที่จะจบคลิปก็เอาเป็นว่าเราตรวจสอบโพชั่นที่เป็นที่ต้องการ จากสัญชาตญาณทางการตลาดที่เฉียบแหลมของฉัน โพชั่นที่กำลังเป็นที่ต้องการในช่วงนี้คือแบบนี้ อุ๊ย อันนี้คือ gameplay เลยเหรอ ในช่วงเวลาเปิดร้านอาจจะมีตัวแทนจำหน่ายที่ช่วยในการจำจำหน่าย potion มาเยี่ยมเยียนนะคะ ซึ่งอันนี้คือ gameplay เฉพาะของอ่ารอบของวันที่สามเป็นต้นไปเนาะ ซึ่งตัวแทนจำหน่ายจะมีความต้องการเกี่ยวกับประสิทธิภาพและปริมาณของ potion ที่ชัดเจน เราต้องวางกลยุทธ์การจัดจำหน่ายให้ตัวอ่าให้กับตัวแทนจำหน่ายเหล่านี้เนาะ แล้วก็หากลยุทธ์ที่ได้เปรียบสองแบบจากกลยุทธ์ที่หลากหลายเพื่อเพิ่มผลกำไรนะคะ เนื่องจากตัวแทนจัดจำหน่ายจะไม่เปลี่ยนพื้นที่จัดจำหน่าย กลยุทธ์ที่ได้เปรียบของตัวแทนจัดจำหน่ายแต่ละคนก็เลยจะถูกกำหนดไว้แล้ว วิเคราะห์รายงานทางการเงินของตัวแทนจัดจำหน่ายเพื่อยืนยันว่ากลยุทธ์ที่ใช้นะมีประสิทธิภาพหรือไม่ ตรงนี้นะคะ อันนี้เราสามารถเลือก potion เขาบอกมาตรงนี้ให้ดูว่ามีเอฟเฟกต์ชีวิตเดี๋ยวตอนที่ระหว่างที่เล่นแต่ละรอบ เดี๋ยวเราก็จะอธิบายอีกทีเนาะ แต่ตรงนี้เรามาอธิบายไปก่อนละกันคุณว่าเขาเล่นยังไงก่อนที่มันจะจบคลิปนะคะ ก็เอฟเฟกต์ชีวิตเราสามารถเลือก ถ้าสมมุติว่าเราเลือกอันที่มีชีวิต เอ่อ อันนี้อันนึง เราต้องเลยแบบถ้าเป็นขวดที่เป็นชีวิตอย่างเดียวอันนี้จะไม่ได้แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเราใส่อย่างอื่นไปด้วยนะคะ อันนี้ เป็นขวดที่เน้นว่าเป็นขวดที่ราคาแพงๆไปก่อนก็แล้วกันเนาะคุณ อันนี้มันเป็นเสริมกำลังมั่นคง อันนี้กลิ่นหอมผ่อนคลาย นี่เสริมกำลังมั่นคง เพราะฉะนั้นเราไม่เอาเสริมกำลังมั่นคงไปละกัน เราเอาเป็นอันนี้ที่มันได้หลายๆอันไปละกันนะคะ จริงๆมันมีรักษาเสริมกำลังสมาธิกลิ่นหอมผ่อนคลาย คือมันมันมีเสริมกำลังไปแล้วไง เอาอันนี้ก็เสริมกำลังเหมือนกัน <laughs> ไม่ไม่ไม่เป็นไรคุณ <laughs> ก็ก็ใส่ไปได้ค่ะ ทีนี้เราก็กดใส่ไปได้เลยเรียบร้อยเนาะ แล้วก็ให้เราเลือกกลยุทธ์นะคะ เลือกกลยุทธ์ตรงนี้ เอ จะมี อืม การขายแบบขายเป็นล็อตแบบจำกัดเวลา อันนี้เราไม่แน่ใจว่าเขาให้เลือกแบบไหน เพราะว่าเราไม่ได้ข่าวเลยเนาะว่าไม่ได้ว่าเป็นข่าวว่าอันไหนที่เราต้องใช้ แต่ถ้ากดปรับโพชั่นก็คือย้อนกลับไปนะคะ อันนี้เราสามารถเลือกได้ตัวปักหมุดนะคุณ <laughs> ตัวกรองไม่ใช่ตัวปักหมุด อ่า อันนี้เราจัดส่งตัวอย่างฟรี จริงๆ อืม เอ จะส่งตัวอย่างฟรีไปก่อนละกัน แล้วก็ขายเป็นลด แล้วก็ส่วนลดสำหรับขายส่งละกันคุณ ก็สองอันนี้ เอ หรือว่าการรับรองความร่วมมือของสถาบัน อันนี้มันจะเหมือน เอ เหมือนไป <laughs> ไปใช้พูดไปเรื่อยอะไรหรือเปล่าเนี่ยคุณ เอาเป็นส่วนลดสำหรับขายส่งไปก่อนเนาะ แล้วก็จัดส่งตัวอย่างฟรี เราเลือกสองอันนี้ละกันนะคะ ยืนยันจัดจำหน่ายหลังจากที่เขาตรวจนับโพชั่นเรียบร้อยแล้วก็สะพายกระเป๋าสัมภาระและเดินจากไปนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะได้ดูผลลัพธ์หลังจากนี้เนาะ แต่ว่าแต่คลิปเราจะจบลงตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไปดูผลลัพธ์กันต่อในช่วงช่วงที่เป็นโอ้โต๊ะตรงนี้ก็จะเป็นตัวแทนจัดจำหน่าย อันนี้น่าจะมีจากมอนแตดหรือมอนแตดไม่น่ามีคุณน่าจะหลี่เย่ไหม แต่มันมีดอกอันนี้อยู่นะ ก็คลิปนี้เดี๋ยวจะมีมีเท่านี้ก่อนนะคะ ที่เหลือเดี๋ยวน่าจะเป็นรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ไปจนถึงรอบที่ สามสิบ โดยประมาณนะคะ เราเดาๆว่า เป็นแบบนั้นเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ ชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายอ่ามีแถมแถมแถมตรงนี้
天狗の責務は山林を保護する。
<laughs> เนื่องจากคุณดีลุกเขามาแล้วเราก็เลยแวะๆมาดูที่ร้านนะคะ ตรงนี้ก็ด้านหน้าก็จะมีป้ายประกาศแต่ด้านในคือบรรยากาศยังเป็นเหมือนเดิม <laughs> ไม่มีอะไรเลยเช้าว่าไง ดื่มอะไรดีขอ ขอซื้อเครื่องดื่มหน่อยครับ ไม่มีเมนูเพิ่มเติมด้วย นี่ความร่วมมือแบบใดคุณ <laughs> ตั้งป้ายอย่างเดียวเลยเหรอนายท่านดีลุก